สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ Mercedes-Benz C ไม่ใช่ 180 นะครับ ไม่ใช่ 220 แต่เป็น 230 ครับผม โอ้โห ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ผมแทบจะไม่เคยเห็นรถเบนซ์ C 230 คันนี้เลยนะฮะ หลายๆคนในเต็นท์ผมก็เหมือนกันครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทุกคนเลยนะฮะที่ได้เห็นรถสเปคนอกแบบนี้นะฮะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันรุ่นเก่า แต่ผมบอกเลยนะฮะ มันมีจำนวนจำกัดมากนะฮะ แล้วยิ่งในเมืองไทยเนี่ยหายากมากๆนะทุกคน เราไปชม body เขากันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะฮะ อันนี้ ล้อของ BRABUS ครับผมนะฮะ ชุดแต่งภายนอกก็เป็นของ BRABUS ครับผมนะฮะ นะครับ ไล่มาเลยครับทุกคน อันนี้เป็นสีดำเงานะฮะ สีดำเงาสวยมาก ครับ อันนี้ปลายท่อก็เป็นของ BRABUS เหมือนกันนะครับ เจ้าของเขาเนี่ยรักษารถมากนะครับ แต่ว่า ถึงช่วงอายุหนึ่งเนี่ย เขาจำเป็นที่ต้องใช้รถที่ ไปชีวิตประจำวันของเขาได้นะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะมาเปลี่ยนเอารถใหม่ของผมไปนะฮะ รถคันนี้ผมรู้จักเจ้าของดีด้วย ผมสามารถบอกชื่อบอกอะไรได้เลยกับลูกค้าที่มาซื้อเผื่ออยากรู้จักเขานะฮะ โอเค เรามาดูไฟหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ไฟมุมก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยิ่งกระจังหน้าเนี่ยเงามากเลยนะฮะ เงาสุดๆเลยนะครับ ไฟหน้าด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะฮะ นะครับ ไฟมุมก็เหมือนกันนะครับ มาดูที่ กันชนหน้านะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ ยังเป็นสันอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็โครเมียมอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ครบอยู่เลยทั้งคู่ โลโก้ BRABUS ก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ เราเชิญมาดูด้านในกันเลยครับ ขออนุญาตดูแผงประตูก่อนนะฮะ อันนี้เป็นปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เบาะเนี่ย เป็นเบาะนวดปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ นะแล้วก็ พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะฮะ เป็นเสน่ห์ของรถนะครับ แล้วก็นี่ครับ พวกคอนโซลอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีแตกหักนะฮะ อาจจะมีที่บิดที่หายไปนะครับผม นะฮะ แล้วก็คอนโซลหน้าครับ รถคันนี้ปี 1997 นะฮะ คอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีอะไรเลย รถคันนี้อยู่ในที่ร่มตลอดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อ นะครับสำหรับคันนี้ผมจะลองนั่งให้ รู้สึกว่านั่งด้านหลังก็โอเคนะฮะ ยังสบายอยู่ยังสบายยังมีความสบายอยู่นะฮะ ก็ถ้ายืดขาก็อาจจะยืดได้นิดๆหน่อยๆรถคันนี้ผมว่าเหมาะกับการนั่ง2คนนะฮะ นั่งไปเที่ยวกัน2คนนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ย เบาะด้านหลังนี่ดูมีการใช้งานบ้างแต่ไม่ถึงว่าหนักนะฮะอาจจะมีรอยการใช้งานช่วงนี้นะครับแต่บอกเลยว่าไม่มีขาดนะฮะเบาะไม่มีขาด ที่เขี่ยบุหรี่อะไรยังอยู่ครบนะฮะ นะครับแล้วก็ ของ Mercedes-Benz พรมปูพื้นยังอยู่นะฮะปกติเนี่ยรถปีขนาดเนี้ย แผงประตูหรือว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยจะขาดจะเปื่อยจะหมดแล้วจะแบบจะเละเทะไปหมดแล้วนะฮะแต่คันนี้ผมถือว่าเฮ้ยใช้ได้นะ แล้วนี่ก็เป็นของที่แถมมานะฮะ จากป้ายแดงเขานะครับ ก็เนี่ยครับดูใหม่ดูดีอยู่เลยนะฮะอันนี้ มีพวกไฟต่างๆอะไรเงี้ย นะครับ ไฟส่องอะไรก็ยังไฟติดแต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วง นะครับก่อนที่จะปล่อยรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็คไฟให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูฝากระโปรงท้ายกันดีกว่า นี่ครับ แบบกระดุมนะฮะอันนี้ แล้วก็นี่ฮะเขา ติดตั้งมาอย่างดีนะครับตรงนี้ นะฮะ ดูมีความปลอดภัยมากนะครับ แล้วก็เนี่ยสังเกตรอยอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ แทบจะไม่มีรอยแบบว่า รอยที่แย่ๆเลยนะฮะ เจ้าของไม่ใช่คนแก่นะครับ เป็นวัยจะบอกว่าเป็นวัยกลางคนเลยดีกว่าเป็นวัยกลางคน นะครับโอเคเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับฝั่งนี้ก็อันนี้แทบจะ 100% เลยนะ ตรงนี้ปกติจะ คล้ายๆว่าแลกเกอร์จะลอกออกมาแต่นี่ไม่เลยนะครับดูใหม่ดูสะอาดแล้ว ไม่ใช่การติดใหม่แบบที่เผยอมาเห็นซิลิโคนดำๆไม่มีฮะปานีตมากครับ แล้วนี่หนังตรงนี้นะแทบจะไม่มีรอยขาดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่ดำเลยนะยังขาวอยู่เลยเนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยครับ แทบจะไม่มีรอย แบบคนเหยียบอ่ะแล้วมีรอยกรีดรอยขนแมวอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะ โอเคเรามาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ดูดีมากนะครับ แทบจะไม่มีรอยกรีด ตรงนี้ก็สะอาดมากนะฮะ รอยดำอะไรแทบจะไม่มีเลยนะ แล้วก็พวกเนี้ย เขาดูเป็นงานที่ประณีตมากนะครับกับรถปี 1997 เนี่ย สำหรับใครบางคนที่อาจจะถามผมว่าเฮ้ย ใช้งานชีวิตประจำวันได้ไหมใช้ได้ครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปเป็นรถฝึกหัดขับหรือรถใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยผมแนะนำเลยคันนี้ราคาก็ไม่แพงมากแค่ 177,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ปึ๊บ นี่นะครับนี่คือห้องเครื่องของเขา นี่คือเครื่อง 2003 นะฮะ kompressor ครับผม พวกอันนี้ต่างๆเนี่ย เป็นของเขามาเลยนะผมไม่ได้ ขัดเงาอะไรให้เขาดูดีขึ้นมาเลยนะครับสำหรับใครที่มาดูรถเนี่ยมาลองจับได้นะว่าของเขาดำเมี่ยมมาอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ นะครับ พวกหม้อน้ำอะไรต่างๆพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยยังใช้งานได้ปกตินะฮะผมทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็คือเอาไปแล้วก็คุณก็ไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะฮะ นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหม คันนี้จัดไม่ได้นะครับ นะฮะ คันนี้เราขายสดอยู่ที่ 177,000 บาทนะครับคันนี้ขอขายสดแล้วกัน 177,000 บาทแต่ว่า ค่าโอนค่าดำเนินการอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดนะฮะ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกใช้งานได้จริงนะครับ คุณจะให้ลูกไปมหาลัยก็ได้ ให้ภรรยาไปขายของก็ได้นะฮะหรือว่าเอาไปขนของอะไรก็ได้ออกต่างจังหวัดได้นะฮะจำคำนี้ไว้นะฮะออกต่างจังหวัดได้หรือคุณอาจจะขับชิวๆไปหาเพื่อนก็ได้แต่สำหรับใครที่บอกว่าผมเอาไปจอดโชว์เฉยๆผมก็ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะฮะเพราะว่า ในเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าคุณจะเอาซื้อรถเล่นๆไปจอดโชว์เฉยๆโดยที่ทิ้งเงินไปแสนกว่าบาทเนี้ยผมไม่แนะนำดีกว่าแต่ถ้าใครอยากจะใช้จริงๆ จำเป็นต้องใช้รถจริงๆหารถถูกๆที่ราคาดีและมีสไตล์เนี่ยคุณมาหาผมเลย นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะดูแลให้คุณเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ยิ่งคุณบอกว่าเฮ้ยผมเอาไปเนี่ยผมไปใช้ประโยชน์เยอะผมให้เลย คุณมาคุยราคากับผมได้เลยนะฮะแต่ถ้าใครเอาไปผมเอาไปจอดขับแค่ไปเซเว่นขับไปนู่นนี่ขับไปโล2โลกลับบ้านใช้รถเดือนละครั้งสองครั้งผมไม่ขอแนะนำนะฮะถ้าเป็นเศรษฐกิจสมัยก่อนผมจะแนะนำให้คุณเอาไปเลยแต่สมัยนี้คุณเก็บเงินไว้ ไปซื้อคันอื่นดีกว่า ไปซื้อปิกอัพหรือคันอื่นๆในเต็นท์ผมดีกว่าคันนี้คุณปิดประตูไปเลยนะฮะ โทรมานะครับ 98985 พี่พรรณฮะ Line ID ครับ @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะฮะ มาลองขับได้ทุกคนเลยนะครับ รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ครับ สุดท้ายก็ ทุกคนครับ คันนี้ถึงจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ แต่ว่า อย่าลืมนะครับ เครดิตสำคัญมากๆนะฮะ ดูแลเครดิตตัวเองให้ดีๆไว้ ใครที่เพิ่งเรียนจบอยากจะเริ่มทำเครดิต โทรศัพท์มือถือ ใช้บัตรซื้อแล้วผ่อนโทรศัพท์มือถือ นี่คือการเริ่มต้นที่ดี ผ่อนให้สม่ำเสมอจนจบเรียบร้อยแล้ว ค่อยไปผ่อนอย่างอื่นต่อ อย่าผ่อนมือถือ อย่าผ่อนทีวี อย่าผ่อนมอเตอร์ไซค์พร้อมกัน วันหนึ่งคุณจะส่งไม่ไหว แล้วเครดิตคุณจะเสียคุณจะแย่ เริ่มจากผ่อนของถูกๆ เล็กๆ น้อยๆ ไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ